ดาราสาวแอนเน็ท คลอดลูกโรงพยาบาลไม่ตรวจโควิดเจอหมอติด นาทีช็อกกอดกันร่ำไห้ อดีตนักแสดงสาวลูกครึ่ง จูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์แบบล้านนาไปเมื่อหลายปีก่อน ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพไปคลอดลูก แต่ต้องเจอกับความเสี่ยงจากโรงพยาบาลที่มอบให้ โดยโรงพยาบาลไม่ตรวจโควิดบุคลากรก่อนทำคลอด พร้อมเผยนาทีช็อกขณะที่กำลังจะกลับบ้าน หมอที่ทำคลอดโทรมาแจ้งว่าหมอติดโควิดกอดกันร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงลูกใจจะขาด ทั้งตัวเองสามี และลูกน้อยต้องตรวจโควิด ผลเป็นลบ แต่โรงพยาบาลก็ยังไม่ยอมบอกวิธีปฏิบัติตัว ปล่อยให้ทวงถามเป็นสิบสิบครั้งนั้น โดยอดีตดาราสาวได้โพสต์ภาพขณะคลอดลูกน้อย พร้อมข้อความในภาพความเสี่ยงที่โรงพยาบาลมอบให้ในวันที่คลอดลูก ไม่ตรวจโควิดบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเข้าห้องคลอด พร้อมข้อความเล่าเรื่องราวที่พบเจอ เพราะสุดท้ายพบว่าแพทย์ที่ทำคลอดเจ้าตัวติดโควิด ทำให้สาวแอนเน็ทไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ เรื่องราวผ่านมา สิบสอง วัน แต่เจ้าตัวยังต้องกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่อถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม จากการจัดการปัญหาของโรงพยาบาลชั้นนำไม่มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นด้วยว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าทำไมแอนอยู่โรงพยาบาลนานจัง ใช่ค่ะ แอนกักตัวจากโรคโควิดที่ได้รับความเสี่ยงมาจากโรงพยาบาลในวันที่เราคลอดลูกค่ะ ยาวหน่อยนะคะ แต่น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆและคนในครอบครัวหลายๆคนนะคะ ก่อนอื่นขอเกริ่นนำนะคะว่าเรื่องราวผ่านมา สิบสอง วันแล้ว และต้องกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงวันที่ สิบหก สิงหานี้ แอนตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันว่าจะพูดแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังดีไหม และตัดสินใจแล้วว่าอยากพูดเพื่อให้ครอบครัวอื่นๆ คุณแม่ท่านอื่นๆ เพื่อนๆ และคนที่เรารักปลอดภัย และตระหนักไม่ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆ แบบที่แอนเจออยู่กับเหตุการณ์นี้ และขอย้ำว่าทุกอย่างที่พูดออกมาคือความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศแห่งนี้ค่ะ คุณหมอที่ทำคลอดให้แอนติดโควิดค่ะ และโรงพยาบาลไม่ได้ตรวจโควิดให้บุคลากรก่อนเข้าห้องคลอด โดยนโยบายคือทำเพียงสอบถามวัดไข้เท่านั้น และการจัดการปัญหาต่างๆของโรงพยาบาลไม่มีประสิทธิภาพเลย ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์พร้อมให้กำลังใจอาทิแมทภีรนีย์เดือดร้อนแทนด้วยว่าแย่เกินกว่าจะรับได้น่าโมโหมากๆ ให้กำลังใจแอน หลาน และคนในครอบครัวทุกท่านเลยนะจ๊ะ นาตาลีก็ให้กำลังใจว่าขอให้ทุกอย่างโอเค ออกมาปลอดภัยทุกคนนะ เข้าใจเลยว่าแอนและครอบครัวรู้สึกยังไง พระคุ้มครองนะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ